ผ้าคลุมคออเนกประสงค์ ไอเทมใหม่ที่ใครๆก็ต้องมี ในยุคปัจจุบัน แฟชั่นสมัยใหม่ นอกจากเสื้อผ้าหน้าผมต้องเป๊ะแล้ว จะต้องหา prop หรือไอเทมต่างๆคู่กาย ที่จะช่วยให้เราดูดีมีสไตล์มากขึ้น วันนี้เราขอแนะนำผ้าคลุมคออเนกประสงค์สเปกตรัม HE&ME ไอเทมเด็ดที่ควรมีติดตัวเอาไว้ ถักทอจากเนื้อผ้าเส้นใยสเปกตรัมเจอร์เมเนียมแบบเต็มผืน เนื้อผ้านุ่มสบาย ยืดหยุ่นได้ดี ไม่เสียรูปทรง ดูดซับความชื้น ระบายอากาศได้ดี ป้องกันรังสี ยู วี และป้องกันไฟฟ้าสถิต น้ำหนักเบา พกพาสะดวก และมีสไตล์ สามารถนำมาใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นใช้เป็นผ้าโพกศีรษะ ผ้าปิดจมูก ผ้าเช็ดหน้า หรือใช้ผูกผมผูกข้อมือก็ยังได้ เนื้อผ้าเป็นผ้าที่ใส่แล้วหายใจสะดวก เหมาะกับการใส่ไปทำกิจกรรม outdoor ทั้งหลาย ออกกำลังกายต่างๆ หรือจะใช้เป็นเครื่องประดับ ผ้าคลุมคออเนกประสงค์สเปกตรัม HE&ME ก็สามารถช่วย create look สวยๆได้ และยังสามารถ match ได้กับหลากหลายสไตล์อีกด้วย ผ้าคลุมคออเนกประสงค์สเปกตรัม HE&ME ผลิตภัณฑ์ดูแลและให้ความอบอุ่นกับลำคอ ที่สวยงามและมีสไตล์ และเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดี พร้อมกับรูปร่างและบุคลิกที่ดี